เจ็ดวิธีที่ทำให้ผิวหน้าขาวกระจ่างใส ไร้จุดด่างดำ บอกลาฝ้า และความหมองคล้ำแบบเห็นผลเลยนะคะ วันนี้ถ้าใครอยากจะมีผิวหน้าที่สว่างใสขึ้น ซึ่งเป็นคำถามจากลูกค้าเกดเลย ถามเข้ามาทำยังไงให้ผิวเนี่ยดูขาวดูสว่างและกระจ่างใส ดูตอนนี้เนี่ยผิวหน้าหมองคล้ำด้วย หน้าร้อนก็มา หน้ายิ่งคล้ำ หน้ายิ่งดำ จะทำยังไงดี วันนี้มาเลยนะคะกับ เจ็ด วิธีนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกว่าสาเหตุที่ทำให้ผิวเราหมองคล้ำเนี่ยมาด้วยกัน สาม อย่างนะคะ อย่างแรกก็คือเรื่องของแสงแดดแสง ยู วี นั่นเอง อย่างที่สองก็คือเรื่องของเครื่องสำอาง เมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราลงเครื่องสำอาง ลงเมคอัพ ลงเรื่องของครีมอะไรเยอะแยะมากมาย แต่ล้างหน้าไม่สะอาด สามารถหมักหมมทำให้ผิวหน้าเราคล้ำได้ และส่วนที่สามก็คือคอมพิวเตอร์มือถือ แสงสีฟ้าจากจออุปกรณ์ไอทีทั้งหลายนี่แหละค่ะ ส่ง ยู วี มาหาเราเช่นกันทำให้หน้าเราคล้ำหน้าเราดำได้ รู้สาเหตุละเรามารู้วิธีกันค่ะ จะแก้ยังไงนะคะ ข้อแรกเลย หาบำรุงช่วยลดเม็ดสีเมลานินอย่างปลอดภัย เพราะว่าตัวนี้ถือว่าตอบโจทย์มากๆ ถ้าเรามีจุดด่างดำขึ้นละ มีฝ้าขึ้นแล้ว แสดงว่าเม็ดสีเมลานินที่อยู่ข้างในเนี่ยมันเข้มขึ้น แล้วก็ขยายวงกว้างขึ้น มันมีแต่จะเพิ่มนะคะ ถ้าเราไม่ดูแล ดังนั้นต้องหาบำรุงเลยค่ะ รีบด่วนเลย หรือถ้าใครยังไม่เป็น สามารถทาป้องกันไว้ก่อนได้ ก็คือลดเม็ดสีเมลานิน อย่าเพิ่งไปผัดเซลล์แบบว่าผัดชนิดที่ว่าขาวใส ขัดลอกอยู่เป็นประจำ จะทำให้ผิวบาง หน้านี้หน้าร้อนออกไปเจอแดด ผิวคุณจะยิ่งคล้ำ และทำให้ฝ้ายิ่งขึ้นนะคะ มาตอบโจทย์ด้วยการทาด้วยเรื่องของลดเม็ดสีเมลานินก่อน ทำให้ผิวชุ่มชื้นก่อนค่ะ และข้อที่สองนะคะ การทาครีมกันแดดจำเป็นมากๆ ต้องเลือกเลย เอส พี เอฟ ห้าสิบ พี เอ บวกบวกบวก สามบวก จะได้กันได้ทั้ง ยู วี เอ ยู วี บี แล้วก็แสงสีฟ้าจากอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งหลาย การทาสำคัญมาก ปริมาณสำคัญนะคะ มีของดีแล้วแต่ใช้ไม่ถูกต้อง ไม่เกิดประโยชน์ ผิวยังไม่ดีนะคะ ทีนี้เราต้องทาชนิดครีมกันแดด สองข้อนิ้วชี้แบบนี้ก่อนออกแดด และอย่าลืมทาซ้ำในระหว่างวันทุก สองถึงสาม ชั่วโมงด้วยค่ะ ข้อที่สามนะคะ การล้างหน้าต้องสะอาดหมดจด เรารู้อยู่แล้วว่าพวกเมคอัพต่างๆ ถ้าหมักหมมและเราเอาเข้าไปนอนด้วย มันจะสะสมกลายเป็นเม็ดสีเมลานิน แล้วก็ความด่างดำ จุดด่างดำขึ้น ความหมองคล้ำขึ้น ฝ้ามันก็มาค่ะ ต้องล้างหน้าให้สะอาด ที่สำคัญนะคะ สะอาดไม่พอผลิตภัณฑ์ที่เราเลือกก็ควรจะเป็นที่ไม่มีสารซัลเฟตหรือสารเพิ่มฟอง เอส แอล เอส ตัวนี้เนี่ยจะทำให้ผิวหน้าเราระคายเคืองแห้งตึงได้ เลี่ยงได้เลี่ยงนะคะ ก็จะเป็นชนิดสบู่หรือโฟมที่ไม่มีฟองไม่มีสารซัลเฟตค่ะ ข้อที่สี่ วิธีที่จะทำให้ผิวขาวใสขึ้น แนะนำดื่มน้ำ น้ำดื่มค่ะ ดื่มให้ได้วันละ สองถึงสาม ลิตร เพื่อเป็นการดีท็อกซ์ของเสียออกไป และทำให้ผิวหน้าเราขาวกระจ่างใสขึ้นได้ด้วย ชุ่มชื้นขึ้นได้ด้วย และช่วยลดริ้วรอยด้วยนะคะ แบบไม่เสียสตางค์อะไรมากมาย ข้อที่ห้าค่ะ เกิดจากการออกกำลังกาย อันเนี้ยเราจะต้องดีท็อกซ์ออกของเสียออกไปทางเหงื่อ ออกกำลังกายบ้าง ให้เลือดลมมันไหลเวียน ถ้าเลือดลมไม่ไหลเวียน กินกินนั่งนั่งนอนนอน สิ่งที่เกิดนอกเหนือจากเซลลูไลท์แล้ว หน้าเราก็จะไม่สดใสนะคะ ไม่กระจ่างใสค่ะ ข้อที่หกค่ะ เกิดจากการนอนพักผ่อนให้เพียงพอ การนอนเนี่ยสำคัญมากๆ เพราะว่าถ้าเรานอนดี โกรทฮอร์โมนเกิด เกิดในช่วงเที่ยงคืนถึงตีหนึ่งครึ่งตรงนี้ ต้องนอนหลับสนิท จึงจะซ่อมแซมผิวที่เสียได้ หน้าเราจะไม่หมองคล้ำ ริ้วรอยก็จะลดลง ฝ้ากระก็จะดีขึ้นด้วย และข้อที่เจ็ดนะคะ ให้หารับประทานในเรื่องของวิตามินซีเพิ่มขึ้นมา เช่นในผักผลไม้ที่มีวิตามินซีสูงๆ เราควรจะกินนะอย่างเช่นเรื่องของส้มฝรั่งนะคะะผลไม้ที่มีรสเปรี้ยวทั้งหลาย หรือมีสารต้านอนุมูลอิสระ บอกเลยมะเขือเทศก็ดีมากๆอะโวคาโดก็ดีมากๆค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากเคที่นะคะสำหรับใครที่ชอบในเรื่องของเนื้อหาการดูแลผิวการดูแลสุขภาพ ในเรื่องของฝ้ากระจุดด่างดำกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะคะ หรือฝากคำถามเข้ามาได้ค่ะสำหรับใครที่ดูแลฝ้ามาแล้วยังไม่เห็นผล กลุ้มใจอยู่วันนี้แนะนำสั้นๆ ด้วยชุดดูแลฝ้าของเคที่ที่วันนี้รีวิวมาไกลจากเกาหลีใต้เลยบอกว่าใช้ดีมากๆ ทั้งเซรั่มลดฝ้าหน้ากระชับระดับยีนจากเคที่ บี พี กันแดดเคที่แล้วก็สบู่นะคะที่ไม่มีสารซัลเฟตทักเข้ามาได้ค่ะ